สวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
เอฟ ซี อันหาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง มื้อนี้อั่นผู้หนึ่งติดภารกิจบ่รู้ว่าไปทางใดบุอีกช่องหนึ่งของหมอรวยยังแต่ของแม่ตุ๋ยมื้อนี้แม่ตุ๋ยเลยเพิ่นเลยจัดการถ่ายผู้เดียวเลยมื้อนี้หมอรวยไปหยังจั่งบ่มาอั่นคุณตุ๋ย
มื้อนี้เพิ่นติดธุระไปทางบึงกาฬหนองคาย ไปวัดใดบ่ฮู้เพิ่นว่าเพิ่นไปสองมื้อ
อ๋อ ห่วยสายบุญตั่วนี่หมอ
ก็เลยมาถ่ายทำช่องเดียว หมอรวยบ่อยู่
ก็ญ้อนหมอรวยอ้วนล่ะแหมนักบุญที่บุญหลาย อันมื้อนี้ให้เบิ่งวันที่สิบเก้าก่อนครับ อันนี้วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเด้อครับเด้อมีเลขอะไรมีเลขตัวใดอ่านมาให้เพิ่นฟังแหน่
มัน มันมีเข่าเข่าอยู่สองคู่จ้า เข่าเมื่อวานนี้มีเข่า
ไล่แต่ข้างบนขึ้น
เข่าลาวสตาร์แปดสี่กาชาดศูนย์หกจ้าเข่าเข่าสองสองหม่องจ้าเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข่าคือเก่าจ้าเข่าดีคือเก่า
เว้าอันนี่แหมเว้าจั่งซี้แหมขึ้นไปแหม
จ้า ก็มื้อนี้เป็นของวันที่ยี่สิบ
อ่า
จ้า
มื้อนี้ของวันที่ยี่สิบครับ
มื้อนี้เป็นของวันที่ยี่สิบนี่เจ็ดสี่สามศูนย์ลาวสตาร์เฉพาะจิตกาชาดค่ะก็ร่วมห้าน้อยกับมีหกหนึ่งห้าแปดเอาลงกันเลย
หกหนึ่งห้าแปดเลขเบิ้ลมีบ่ครับ
หก หกหนึ่งห้าแปดเลขเบิ้ลมีหกหกสามสามค่ะ
ครับเวลามันออกก็สิเอามาใส่หม้องช่องขาวๆนี่ล่ะครับไว้บัดนี้เบิ่งอันการจับคู่ของอันแม่ตุ๋ยดูครับมื้อนี้เป็นเพิ่นสิจับเป็นแบบใด
มื้อนี้จับคู่ให้ค่ะมี
มีคู่ใดแหน่เว้าให้เพิ่นฟัง
จับจับคู่ก็มีลาวสตาร์กาชาดเฉพาะจิตก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามสี่สามร่วมห้าน้อยก็มีหกห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งหกแปดค่ะพอลี่เพิ่นบ่ตัดหลายคือหมอรวยเด้ <laughs> ข้างบนเพิ่นตัดสามคู่
ที่จริงจับได้
ข้างล่างเพิ่นตัดสี่คู่จ้ะบ่ตัดหลายจ้ะ
อ่า ที่จริง
ผู้ใดมักตัวใดก็ตัดเองนะจ้ะเพิ่นตัดให้ส่ำนี้
อ่าจับได้สี่คู่หนึ่งที่จริงก็ได้
ค่ะของวันที่ยี่สิบเมษา
ครับให้โชคๆมั่นๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ
ค่ะ การจะช่วยอีกทีนึง
ให้โชคๆมั่นๆกันครับ
จ้าช่วยอีกทีนึงจ้าเป็นหยังนั้นลาวสตาร์กาชาดเฉพาะจิตพอดีจันจับคู่ให้ก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดสามสี่สามร่วมน้อยก็มีหกห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งหกแปดมันจับคู่ให้แค่นี้ผู้ใดมักผู้ใดจับคู่แบบใดแบบใดก็จับเองนะจ๊ะผู้ใดมักตัวใดก็ได้เลือกเอาจับเอา
พอแล้วพอแล้ว
มื้อนี้ก็ร้อนร้อนมื้อนี้ ร้อนคักอยู่บ้านก็ได้
ซึ่งรถเพิ่นก็ถมดินอยู่ใกล้ดังบื้อบื้ออยู่มันถมดินอยู่ล้อนี่
อากาศร้อน เขาเจ้าถมที่อยู่ตรงข้ามกันเสียงรถดำรถนั่นดังวุ่นๆ
พอแล้วบ่จำเป็นต้องโดนหรอก
จ้า จ้า
ทางมัน
ร้อนหลายมื้อนี้ แม่ตุ๋ยก็เป็นน้องใหม่หัดใหม่ค่ะ อันใดเว้าบ่ถูกบ่นั่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เพราะว่าเว้าบ่เก่งคือหมอรวย หมอรวยเพิ่นเว้าแบบ เว้าเก่งเพราะว่าเพิ่นคล่องแล้ว
มื้อนี้ ช้าแล้วสวยแล้วย้านเพิ่นบ่ทันเห็นพอละ
มื้อนี้ก็ถ่ายสวยแหน่เพราะว่า ค่ายากอยู่พอดีก็ได้ เพิ่นก็ย้ายสิแล่นไปตัดผมแหน่ทั้งลูกค้าถ้าตัดผมเจ้าว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ได้ก็สวยปานนี้แหละจ้า ก็ แนวทางเพิ่นก็เดินดีเข้าดีอยู่จ้าโชว์อีกเทื่อหนึ่งจ้า
เอาตัวใหญ่ช่วยเพิ่นเบิ่งได้ไหม
จ้า อันนี้มันบ่ได้จับคู่เนาะ จ้าโชว์อีกเทื่อหนึ่ง เราสตาร์กาชาดเฉพาะกิจ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามสี่สาม รวมนอย หกห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง หกแปดจ้า พอลี่เพิ่นจับคู่ให้มีแค่นี้จ้าถ้า เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใด หรือว่าชอบตัวใดก็ไปจับเอาเองก็ได้จ้า ถ้า เอฟ ซี มีดวงจับเอาเอง มักตัวใดแบบใดก็จับเอง อันนี้พอลี่ตัดให้ก็ นี่ ข้างบนสามคู่ นอกจากตาสามคู่ข้างล่างก็มีสี่คู่
เอาล่ะยังบ่ทันได้สร้างรายได้ปิดพอก่อน
ค่ะ ก็ มื้อนี้ก็สวยแล้ว เพิ่งจะได้มาถ่ายทำช่องเดียวหมอรวยก็ติดธุระ เว้าผิดเว้าหยังก็บ่ทันคล่องปานใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เอฟ ซี ก็ได้ก็สิว่าโอ้แม่ตุ๋ยคือเว้า คัดๆคล่องๆเพราะว่าฝึกใหม่เว้าบ่ค่อยเก่งเท่าใดจ้า
เอาล่ะ
เอ่อขอให้โชคๆมั่นๆร่วมน้อยหาเงินอีหยังก็เอาเลขยามมื้อเช้า อิหยังก็พะ
หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อ
หาเลขยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลงว่าซั่น <laughs> สไตล์เพิ่นเพิ่นว่า ก็ขอให้โชคๆมั่นๆมื้อแลงฮานอยมันออกซุมื้อจ้า แค่นี้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะ